ว้าว ก็ยังมีอีกเยอะนะคะ ค่อยๆ ได้แล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วตำไอเนี่ย หัวกระหล่ำปมนะ อร่อยมากเลย เข้ากัน <laughs> บายบาย ได้แล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้ว ได้แล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้ว นี่น้องแอบอยู่ร่วงลงไปแล้วก็มี นี่อยู่นี่ก็มี โอ้ย มาเลยเราไปเก็บกัน ก็ได้มานิดหน่อยนะคะ นี่ยังเขียวอยู่เยอะเลย นี่พวงใหญ่มากเลย ในสามโลก ใส่ตำบักหุ่งนะ ตำส้มตำหรือว่าตำแตงทยอยแดงไปเรื่อยๆ ดีต่อใจมากเลยค่ะ <laughs> ลูกใหญ่ๆนะ ทยอยแดงไปเรื่อยๆ ดีต่อใจมากเลยค่ะ <laughs> ลูกใหญ่ๆนะ อีกสักลูกหนึ่งทยอยแดงไปเรื่อยๆ ดีต่อใจมากเลยค่ะ <laughs> ลูกใหญ่ๆนะ ก็ได้มานิดหน่อยนะคะ นี่ยังเขียวอยู่เยอะเลย นี่พวงใหญ่มากเลย <laughs> ในสามโลก ใส่ตำบักหุ่งนะ ตำส้มตำหรือว่าตำแตง จะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดในสามโลก มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ใบนี้เพิ่งตัดออกไปนะ มันแตกใบเยอะอีกแล้ว มันเอาพลังงาน อร่อยมากเลยอ่ะ ฟิน เห็นอย่างนี้ไม่เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวนิดๆ หวานฉ่ำมากค่ะ ทีนี้เราก็จะมาชิมกัน จะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดใน3โลก มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ใบนี้เพิ่งตัดออกไปนะ มันแตกใบเยอะอีกแล้ว มันเอาพลังงาน ว้าว ก็ยังมีอีกเยอะนะคะ ค่อยๆ นี่ น้องแอบอยู่ ร่วงลงไปแล้วก็มี นี่อยู่นี่ก็มี โอ้ย มาเลย เราไปเก็บกัน ตำไอเนี่ย หัวกระหล่ำปมนะ อร่อยมากเลย เข้ากัน <laughs> บายบาย ว้าว ก็ยังมีอีกเยอะนะคะ ค่อยๆ ว้าว ก็ยังมีอีกเยอะนะคะ ค่อยๆ นี่ น้องแอบอยู่ ร่วงลงไปแล้วก็มี นี่อยู่นี่ก็มี โอ้ย มาเลย เราไปเก็บกัน ใน3โลก ใส่ตำบักหุ่งนะ ตำส้มตำหรือว่าตำแตง ทยอยแดงไปเรื่อยๆ ดีต่อใจมากเลยค่ะ <laughs> ลูกใหญ่ๆนะ อร่อยมากเลยอ่ะ ฟินลูกหนึ่งนะคะ คนถามว่ามะเขือเทศนะกินอร่อยไหม จะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุด จะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดใน3โลก
มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ใบนี้เพิ่งตัดออกไปนะ มันแตกใบเยอะอีกแล้ว มันเอาพลังงาน
อร่อยมากเลยอ่ะ ฟิน จะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดใน3โลก
มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ใบนี้เพิ่งตัดออกไปนะ มันแตกใบเยอะอีกแล้ว มันเอาพลังงาน
ลูกหนึ่งนะคะ คนถามว่ามะเขือเทศนะกินอร่อยไหม จะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดลูกหนึ่งนะคะ คนถามว่ามะเขือเทศนะกินอร่อยไหม จะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุด อีกสักลูกหนึ่ง
ได้แล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้ว
จะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดใน3โลก
มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ใบนี้เพิ่งตัดออกไปนะ มันแตกใบเยอะอีกแล้ว มันเอาพลังงานมาจากไหนเนี่ย น้ำฝนเหรอ ฝนที่ตกลงมาเหรอ นี่ดูนะ น้องแดงแดงแดง ดูสิ นู่นข้างในนู่นมีอีกนะ
ลูกหนึ่งนะคะ คนถามว่ามะเขือเทศนะกินอร่อยไหม จะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุด จะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดใน3โลก
มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ใบนี้เพิ่งตัดออกไปนะ มันแตกใบเยอะอีกแล้ว มันเอาพลังงาน
ก็ได้มานิดหน่อยนะคะ นี่ยังเขียวอยู่เยอะเลย นี่พวงใหญ่มากเลย ได้แล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้ว ลูกหนึ่งนะคะ คนถามว่ามะเขือเทศนะกินอร่อยไหม จะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดในสามโลก ใส่ตำบักหุ่งนะ ตำส้มตำหรือว่าตำแตง อีกสักลูกหนึ่ง ได้แล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้ว อร่อยมากเลยอ่ะ ฟิน
มาจากไหนเนี่ย น้ำฝนเหรอ ฝนที่ตกลงมาเหรอ นี่ดูนะ
น้องแดงแดงแดงดูสิ น้องข้างในน้องมีอีกนะ
มาจากไหนเนี่ย น้ำฝนเหรอ ฝนที่ตกลงมาเหรอ นี่ดูนะ
น้องแดงแดงแดงดูสิ น้องข้างในน้องมีอีกนะ ตำไอเนี่ย หัวกระหล่ำปมนะ อร่อยมากเลย เข้ากัน <laughs> บายบาย ทยอยแดงไปเรื่อยๆ ดีต่อใจมากเลยค่ะ